ดีค่ะครูปาวสวัสดีค่ะมีคนถามกันมาเยอะมากเลยอาจารย์นกแก้วคะ
สวัสดีค่ะ
มีการสักคิ้วโรงเรียนอาจารย์ชอบทรงคิ้วอาจารย์จังเลยค่ะนะคะมีราคาไหนบ้างนะคะอันนี้สำหรับราคาครูเนาะ
ค่ะ
ต้องบอกคณะครูนะคะคณะครูสตาร์ทอยู่ที่
ค่ะ
7,900 บาท ถึง 25,000 แล้วแต่งาน
ค่ะ
ว่างานใหม่หรืองานแก้เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้สตาร์ทอยู่ที่ 7,900 บาทด้วยสีนาโนแท้อัลฟาจากอเมริกาไม่มีการเพี้ยนสีนะคะดูทรงคิ้วครูปาว ครูระดับประเทศค่ะนะคะ ทรงคิ้วแบบนี้เลยค่ะ เอาแหลมขนาดไหนคะเอาเข้มเอาดีขนาดไหนเอาสวยขนาดไหนมีหมดค่ะ เข้มหรืออ่อนหรือบางครูปาวทำได้หมด3 มิติ6มิติ9มิติ12มิตินะคะ
ค่ะ
microblading sunshine brow ombre อะไรทำได้หมดค่ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอยากได้แบบไหนบอกค่ะ นะคะอายุงานครูปาว5ปีค่ะ5ปีแล้วนะคะที่อยู่กับอาจารย์มานะคะ ฝีมือเทพมากนะคะ
5 ปีนี้ทำทุกวันนะคะ
ทำทุกวันด้วยนะคะ <laughs> ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ อันนี้นะคะคิ้ว 7,900 บาทถ้าอยากสักตาด้วยสักปากด้วยค่ะครูปาว3 อย่างเลย
ค่ะ เบบี้คอร์ส
Baby Cos คิ้วตาปากอยู่ที่
15,000 ค่ะ
จัดราคาโปรนะคะจาก 20,000 กว่าเหลือ 15,000 บาทโปรโมชั่นถึงวันที่30
ลด
เมษายนนี้โปรโควิดค่ะนะคะ
ลดเยอะมาก
เพราะระดับครูเขาสักราคานี้ถือว่าไม่แพงกันแล้วค่ะคิ้วตาปาก Baby Cos อยู่ที่ 15,000 บาทนะคะใครสนใจจองคิวอยากให้เสกสวยนะคะ
ค่ะ
คุณจะมีคิ้วที่สวยโดยแบบไม่ต้องปิงนะคะไม่ต้องดำนะคะ
ไม่ต้องเสี่ยง
สี ไม่ต้องเสี่ยงด้วยอะถ้าใครมีกำลังนะคะไม่ต้องเสี่ยงด้วยนะคะที่นี่มีตั้งแต่สักฟรีเป็นหุ่น
ค่ะ
แล้วก็สักกับพนักงานเป็นหุ่นนะคะมีมัดจำ 1,000 บาทนะคะ พอสักเสร็จเรียบร้อยรับแบบเอางานมาให้ดูลอกแล้วเอาเงินคืนเลย
ใช่ค่ะ
หรือจะสักกับช่างเรานะคะช่างของเรานะคะ
ค่ะ
ช่างของเราสักกันอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะคิ้วตาปาก 10,000 บาทนะคะส่วนครูนะคะครูปาวนะคะ 7,900 บาทนะคะที่นี่เรามี step นะคะ 7,900 บาทถ้าสักคิ้วตาปากก็ 15,000 นะคะ
ค่ะ
15,000 บาทค่ะ เราไม่บล็อกสกอตเทปค่ะเรามืออาชีพมากนะคะไม่ต้องเอาสกอตเทป3องค์ 3M มาบล็อกให้วุ่นวายนะคะใช้มือนิ่งๆด้วยประสบการณ์ตรงๆเดินขอบไปเลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าคิ้วสไลด์นะคะสไลด์3มิตินะคะถ้าเป็นแบบว่า microblading หรือลายเส้นผสมกับสไลด์เราจะไม่ตีขอบเนาะ
ค่ะ
เราใช้สไลด์บางๆแล้วก็เดินเส้น
ทีนี้ด้วยความที่ลูกค้าเขาก็อายุเยอะด้วย
อายุ ลูกค้าอายุเราจะดูแม้กระทั่งโครงสร้างหน้า
ค่ะ
โครงสร้างหน้าหน้าสั้นหน้ายาวหน้าอะไรก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็นะคะมาดูที่อายุอีก
อยู่ที่วัย
อายุ ยุวัยลูกค้าเหมาะกับทำคิ้วทรงยังไงแบบไหน แล้วก็มาดูทรงอีกทรงผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ก็อายุมากๆไปแล้วเนี่ยคือจะมาทำทรงใหญ่ๆได้ไหม
ไม่ได้
แบบทรงใหญ่ๆดำๆแท่งๆโอ้มันไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่เราเป็นโรงเรียนนะคะ เราจะสอนทรงคิ้วหมด4ทรง ผู้ใหญ่เด็กวัยรุ่นเอเชียยุโรปเราสอนหมดนะคะแล้วสีที่เราจะออกมาเป็นน้ำตาลเข้ม ไม่ใช่ดำไม่ใช่เขียวไม่ใช่เทานะคะ
ค่ะ
บอกกันแล้วเราใช้สีนาโนแท้อัลฟานะคะ เราใช้กันแบบนั้นเลย เราไม่ได้ใช้แบบ คือแบบโทษทีไม่ได้ใช้สีแบบว่าแบบจีนๆบ้านๆไม่มีนะคะที่นี่ใช้สีมีใบ certificate เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นนาโนแท้ ยิ่งสักยิ่งขนคิ้วเยอะนะคะปลูกขนคิ้วไปในตัวด้วยนะคะ โดยฝีมือครูปาวนะคะ
บำรุงคิ้ว
ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้ที่เบอร์ 0802465449 0802465449 นะคะ
ค่ะ
มาให้ครูปาวเสกสวยให้ซะดีๆนะคะ คุณไม่ต้องเสี่ยงนะคะ จ่ายเงิน 15,000 ตื่นขึ้นมาแบบว่าสวยไปเลยนะคะ
สวยวิ้งไปเลย
คิ้วก็สวย ตาก็เป็น inner eyeliner ปากก็ชมพู
ค่ะ
แค่ 15,000 บาท เติมฟรี1ครั้งภายใน 3 เดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
สนใจก็ทักครูปาวเข้ามาได้ค่ะ สวัสดีค่ะครูปาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ